ไม่เสียบไม่ยัง
เสียบ
ตูด
จับผิดแล้วเดี๋ยวเตะเลย
เขาหยิบมาเงียบๆด้วยนะที่บอกว่าไม่เสียบยาวบอกเสียบยาวแล้วสักพักนึงเขาก็
พยักหน้าไว้ก่อน อะไรไม่รู้พยักหน้าไว้ก่อนเลย
ค่อยๆหยิบขึ้นมา
กีก้าลูกค้าเน้นใหม่เอ้ยไม่ใช่เน้นใหญ่ รีวิวแป๊บหนึ่ง กีก้าลูกค้าตัวนี้เน้นใหญ่ค่ะ เขาจะเขียนแบบนี้ REG คือเน้นใหญ่นะคะลูกค้า แต่ก็จะมีปนเล็กเหมือนกันนะเท่าที่หนูเห็นนะเดี๋ยวมาดูล็อตนี้กันเป็นไงบ้าง
มาแล้วจ้า
รับตัวรีวิว 1,700 นะคะลูกค้ารับตัวรีวิว 1,700
เอ๊ะอันนี้แควนอันนี้เหรอแควนได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่เอาตัวนี้ไหม
เอา
อ่ะ
นะลูกค้ากีก้าใหม่อยู่แล้วเขาเน้นใหญ่นิดนึงแต่หนูว่าไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะ
ไปนอนก่อนนะ อ่ะพาน้องโอไปนอนก่อนไป
น้องกีก้าค่ะลูกค้าผ้าสวยแน่นอนใครรับรีวิวนะคะ 1,700 บาท
ไอ้แป๊บมานี่ก่อนแป๊บมานี่ก่อนเขาทำไปเลย
1,700 บาทเห็นไหมน้องเน้นใหญ่นะคะก็จะมีติดเล็กบ้างไม่เยอะ โสเปิดให้พี่หน่อย เอา โดนลาทำไมเนี่ยโอ้โหนานๆมาที หายไป4 วัน เดินขาพันกันลูกค้าสวยนะสีดำอะ สีดำขายง่ายนะคะตัวรีวิว 1,700 บาทนะคะน้องกีก้าเพิ่งมาลูกค้า น้องกีก้าเพิ่งมาสีขาวคือขาวไปเลย ขาวเวอร์วัง รวมผ้านะคะลูกค้าไม่มียีนเนอะถ้ากระสอบยีนจะแยกนะคะกระสอบยีนจะแยกตัวนี้เขาเน้นใหญ่นะ
ใช่
เน้นไซส์ใหญ่
นี่ไซส์ใหญ่
จะมีไซส์เล็กปนมากส่วนน้อยนะ ย้ำอีกทีถ้าเน้นไซส์ใหญ่มี2ป้ายเราจะมีกีก้ากับเชอรี่
นี่เล็กสุดตัวนี้
เราจะมีกีก้ากับเชอรี่นะคะพวกนี้คือแบบติดท้องน้อยทั้งหมดลูกค้าค่ะตัวรีวิว
อันนี้เขาเอาแล้วจากกระสอบได้เลย
1,700 บาทพี่บอสดูให้พี่ทีดิ
เลนิน
ไม่มีเสียง
เปิดใหม่เลย
ได้ยินไหมพี่อ้อ เช็คให้พี่ที
นี่เปิดอันนี้
มาแล้ว โอ๊ย
เลนินรถ
เสียงหายด้วยแหละ
ใช่ไหม
นะลูกค้าค่ะตัวรีวิว 1,700 บาทจ้ะเน้นใหญ่ค่ะน้องเน้นใหญ่ค่ะตัวนี้เป็นป้ายกีกาน้องเน้นใหญ่นิดนึงนะก็ใหญ่ประมาณเท่าที่หนูกางให้พี่ดู เห็นไหมน้องเน้นไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็ก มีเล็กบ้างแต่ว่าไม่เยอะ ตามป้ายนะคะลูกค้าป้ายเขียนมาแบบใหญ่
นี่
1,900 ราคากระสอบใหม่เนาะกระสอบนี้ตัวรีวิวขาย 1,700 นะคะ ตัวรีวิวหนูลดให้นะเหลือ 1,700 นะโชว์ด้วยแล้วก็ลดด้วยกีก้าใหม่อยู่แล้วกีก้าฉ่ำน้องกี้คือฉ่ำ
กานี่สวยมากนะใหม่เลยอ่ะ ดูดิ
กี้ใหม่เวอร์ เนี่ยถ้าเล็กของเขาจะประมาณเนี้ย
นี่เข้าพรรษาแล้วนะลูกค้าจัดไป
เนี่ยที่เล็กของเขาประมาณนี้อย่างที่หนูบอกมันจะมีปนเล็กบ้างแต่ไม่เยอะนะคะป้ายเขาเขียนใหญ่ด้วยซ้ำ ป้ายเขาเขียนตัวใหญ่เลยแหละ
พี่สุบอกแจ้งเตือนทุกที่
ใช่ไหม
นี่สีขาวครับโบ๊ะครับโบ๊ะ
เอ้ย ทำไงดีอะแม่หลายคนไม่เห็นเพจหนูเนาะหนูงงมาก ลูกค้าใครเอาตัวรีวิวบอกหนูหน่อยนะหนูจะรีวิวเสื้อแฟชั่นกับกางเกง4-5 ส่วนเนี่ยคู่กันเสมอ แล้วเกิดพรุ่งนี้ก็จะไม่เปิดแล้วนะพรุ่งนี้จะไม่เปิดงานแม่ๆแล้วนะจะเปลี่ยนเป็นงานอื่นให้นะคะ
ใช่ ตรงนี้มีคุงล็อกคุงหลอง มีคุงล็อก
ลอง
ลอง
มีคุงลุง
รายการใหม่คุงลอง
พี่สุถามมีช่องทางไหนอีกคะ
มีหลายช่องทางค่ะแต่พูดไม่ได้เลยตอนนี้ทักแชทเลยนะมีทุกบ้านเลยตอนนี้
สีดำบานดำบานฟ้าบานแดง
มีหลายช่องทางค่ะแม่ พูดไม่ได้บ้านนี้เขาไม่ให้พูด
เราพูดดำได้ฟ้าได้
อันนี้รวมเอวนะคะลูกค้าค่ะรวมเอวจ้ะ
ล็อกแบ็ค
พี่สุยังจะเอาช่องทางไหนอีกพี่สุอ่ะ พี่สุทางตรงอย่างเดียวเลยตอนนี้ นะลูกค้างานกระสอบปนแบรนด์นะตัวนี้สวยจัง
นี่ ไม่คิด
ลูกค้า Giga ใหม่ น้องไม่มียีนนะ งานยีนจะเป็นกระสอบแยกนะคะกระสอบยีนเน้นใหญ่แยกออกมานะ1,900ราคาเท่ากัน
เท่ากันเลย
เล็กคริวค่ะนี่ไงเล็กสุดของเขาที่หนูบอกมีคนตัวเล็กด้วยเห็นปะ1,900ราคาจับต้องได้เสมอที่หนูบอก4ค่ะ ลินิน งานนี้จะส่วนใหญ่ถ้างาน cotton จะเป็น cotton ลินินนะลูกค้า
บุลิน
ลินิน
สีชมพูก่อนบ้าน
แข็งมาก
แสบตาแสบตา
แบบใส่เราต้องเกิดเนี่ยลูกค้า3 ส่วน 4 ส่วนนะเห็นไหมคะ พวกนี้ใส่ปิดท้องน้อยสวยผ้าใหม่ขายง่ายนะคะเป็นสินค้าขายง่าย ขายดีด้วยตัวเนี้ยราคาดีนะคะ
1,900มีกี่ตัวคะ
1,900ประมาณ140 130 ตัวราวๆนี้ 45 กิโลนะคะลูกค้า
อ๋อยังละ 50% เฮ้ยสวยมาก
45 กิโลตัวรีวิวพิมพ์รับตัวรีวิวทีนะคะตัวรีวิวเหลือ 1,700นะคะลูกค้า
เอาไปไม่ผิดหวังครับผม
โชว์ให้ดูทุกตัวด้วยแล้วก็ลดราคาให้ด้วยนะคะเหลือตัว 1,700นะเฉพาะตัวรีวิวนะกระสอบใหม่ขาย 1,900 บาทเหมือนเดิมนะคะลูกค้าน้องเน้นป้ายเขียนน้องเน้นใหญ่นะแต่ก็มีตัวเล็กปนด้วยนะคะนี่ลินิน น้องเน้นใหญ่แต่มีตัวเล็กปนนะ จะพูดว่าคะไซส์ก็พูดไม่ได้เพราะว่าป้ายมันมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ตามป้ายไว้ก่อนใดๆคือลูกค้าไปลองเปิดดู อันนี้สเปนเน็ต มีแบบยืดได้ด้วยเนาะสีขาว
นี่
พวกนี้กางเกงที่มีติดคาโก้อย่างนี้ขายดีมาก ไว้เก็บตังค์ เดี๋ยวหนูให้น้องเขาแบ่งโทนสีให้นะคะลูกค้าจะเป็นฝั่งแบบสีคุมโทนกับฝั่งที่มีสีสันเนาะ
เดี๋ยวก็รู้ นี่
เวลาลูกค้าแบบจัดราวผ้าหรือหน้าร้านออกมาก็จะดูแบบสวยดูน่าซื้อ
โอ้นี่ ออกเยอะนะพี่ เลนินออกเยอะ
แล้วแต่คนชอบลูกค้า
นี่เลนินดำเลนินพิมพ์
บางคนก็ไม่ได้อะไรเนอะสภาพผ้าขายเท่ากัน
ในสองเลนินติดกัน
ง่าย ไหนลีนินนิ้วให้ลูกค้าดู
นี่เลนิน
ให้พี่เขาดูไปเลยว่าลีนินจริงไหม
ของแท้ของแท้
เออเราของแท้ไม่โกหกไม่แอบอยู่แล้ว
นี่ เลนิน เห็นปะ
เห็นปะให้พี่บอสดู
พระเจ้า
เห็นเนื้อผ้าใช่ป่ะเมื่อกี้
เห็นนะ
ลีนินสวยนะลูกค้า
ฉันก็นึกว่าใครมายืนตรงนี้วะ สายตา
สายตาเหมือนมีคนยืนเฝ้า
จ้ะ
ลีนิน
ใส่เสื้อด้วยนะ
เฮ้ยมองเนี่ยใครวะ เฮ้ยคืนนี้ร้อนแน่ใครมาเอาน้ำนี่ร้อน
ลีนินสีดำสวยมาก
โอ้ยนี่นะสวยจัดน็อตเลย
ตู้เย็นข้างหลังใช้ไม่ได้หรอ
ใช้ได้ไม่ถึงว่า
สวยนะสีดำแต่ใส่กับเสื้อผ้าอะไรก็ได้ นะคะ
แต่ข้างหลังมันคงจะ
1,900 กระสอบใหม่ตัวรีวิว 1,700 แม่แม่ไปขายของกันหมดแล้วมั้งไม่ได้รีวิว4
สวยจัด
วัน
เลนินอีกแล้วเนี่ย
รีวิวเยอะจังวันนี้ อยู่ข้างในนะไม่เห็นกล่องนี่
เลนิน เลนินดำสวยมาก
คูลอตมาค่ะ คูลอตมาหนึ่ง คูลอตมาหนึ่ง
สวย
ใส่แล้วให้ชมลูกค้าตัวนี้สวยจังเลยสีทหารนี่ใส่กับเสื้อสีดำได้เลย
ลี่
เฮ้ยสีขาวนี่ ถ้าสีขาวสะอาดตัวอื่นไม่ต้องคิดมากเลย
ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย
ตัวอื่นคือสะอาดหมด
กุหลาบอีก
นะลูกค้า
นี่นี่เราเยอะจริงนะพี่
นี่
นี่เลนิน นี่เลนิน
ลูกค้าลินินออกดีจังเลยวันนี้
นี่ก็เลนิน
เอาไปให้ลูกค้าดี
นี่ก็เลนิน
ลินินอีก
โอ้ยเลนินออกเยอะมากเลย
นี่เรามาดึงลินินกันอีกแล้วเหรอ ลินินขาวลินินขาว
นี่เลนินขาว
แหมดึงเงินใหญ่เลยนะ
นี่เลนิน
ลูกค้าถามจะสั่งได้ทางไหนคะ
สั่งได้ทุกช่องทางค่ะพี่จ๋า
เลนิน เลนิน
บ้านนี้ทักข้อความก่อนได้เลยนะคะบ้านนี้เป็นบ้านใหม่ที่หนูเพิ่งเปิดช่องนะทักข้อความก่อนได้เลยส่วนทุกบ้านลูกค้าทักข้อความทักแชทได้ทุกช่องทาง
เลนิน นี่เลนิน
ลูกค้า โชว์ลินินอีกละ เอาเล่นไปคนเดียวลินินไป
เลนิน เยอะมาก
ผ้าลินินเห็นว่าเป็นผ้าลินิน
เห็นนะ
เล่นไปคนเดียวลินินไม่เล่นด้วยละ
ลายสวยมาก
จักรแล้เปียกไปหมดแล้วเนี่ย
ลูกค้าบอกกาญจนบุรีฝนตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
โอ้ยพี่จ๋าฝากความห่วงใยไปด้วยเนาะหลายหลายพื้นที่น้ำท่วมอยู่นะพี่นะ ฝนตกเนาะบางคนออกตลาดออกไม่ได้ขายออนไลน์ลองขายออนไลน์ดูก่อน นะคะสู้ๆนะคะพี่ ตกทุกที่ เป็นฤดูของเขา
เธอนี่ไม่ได้ นาร้อนนาคนทั้งนั้น
ดูสีสิลูกค้า เดี๋ยวติดวันหยุดยาวแนะนำให้สั่งผ้าล่วงหน้านะคะหลายขนส่งจะหยุดวันจันทร์
เก้า
วันจันทร์ใช่ไหม
ใช่ครับชดเชย
หลายขนส่งหยุดวันจันทร์หมายถึงวันจันทร์ไม่ได้ส่งเราจะส่งที่วันอังคารเลยแต่ช่วงนี้เราส่งปกติทุกวันเนาะ ถึงเสาร์วันอาทิตย์ขนส่งหยุดนะคะ แนะนำลูกค้าลองเผื่อเวลาดูเนาะเพราะว่าหลายๆคนน่ะจะเอาไปขายช่วงวันหยุดยาวนะคะหลายคนจะเอาไปทำผ้าไปรีดก่อนหนูแนะนำสั่งช่วงนี้
สวยมาก
สั่งช่วงนี้ไปเลย
อะไรเนี่ยเลนินคาวอีกแล้วเหรอ
นะคะลูกค้า รายการมีเยอะมากนะคะบางทีพี่เห็นหนูรีวิวงานซ้ำๆเนี่ยค่ะพี่เพราะว่า
เลนิน
โอ้ย
เยอะมาก
เป็นกำลังใจอยากขายของเนาะ ดูรีวิวหนูไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้รู้แบบว่าเอ้ยรอบหน้าสั่งอะไรดีวะ ที่จังหวัดไหนที่แบบบางที่น้ำท่วมนะพี่อับสอนเนาะ
มีประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ100หนูตีเป็น130ละกันจริงๆตัวนี้ป้ายเขาเขียนว่าเน้นใหญ่นะคะ
กุหลาบ
แต่ก็มีไซส์เล็กด้วยแต่หนูจะเขียนว่าเน้นใหญ่เพราะเรา งานเราขายตามป้ายจ้ะพี่แต่เราเปิดให้ดูประจำนะลูกค้าตัวนี้รีวิวเยอะแล้วก็มีมานานแล้ว ไม่ ข้อดีของ Giga คือผ้าใหม่
กางเกงแบบแม่ค้ามีขายไหม
มีสแลก
สแลกหญิงกางเกงคูลอต อยู่ในนี้ค่ะพี่ปนอยู่นี้ มันคือขากระบอกใหญ่มันจะอยู่ในกางเกงอยู่ในกลุ่มกางเกงคูลอต
กุหลาบ
กับจะเป็นผ้าสแลก นะสอง item นี้ของญี่ปุ่นนี่
ราคาขาย1,100ตัวหนึ่ง1,100
ถอดห่อส่งเลย
ช่วงนี้ช็อตไงช่วงนี้ช็อต
คือบางทีอ่ะเราหยิบผ้าออกมาใดๆถ้ามันไม่ใส่ขึ้นกับตัวเราจะไม่เห็นตรงนะพี่เนาะ ให้หนูพยายามกางผ้าให้พี่ดูไซส์ดูแบบดูทรงเนาะ ลองดูก่อน เป็น item ขายง่ายค่ะเป็นสินค้าขายง่ายกางเกง แล้วมันลีนินใหม่ละโซ ไปเปล่า
มันเยอะ
ลีนินใหม่ละ ลูกค้าวันนี้ลีนินออกดีจังเลยอ่ะ
ก็เลนิน
ลีนินน้ำตาล
มีคนรับรีวิวยังคะ
รีวิวว่างค่ะพี่รีวิวว่างนะหนูจัดส่งวันนี้นะคะเราจัดส่งให้ทุกวันนะแต่หนูบอกก่อนว่าเดี๋ยวมันจะติดวันหยุดยาวเพราะฉะนั้นนะช่วงนี้พี่สั่งได้เลยนะคะถึงวันเสาร์เราส่งทุกวันอยู่แล้ว นะแต่ว่าขนส่งจะหยุดวันจันทร์หนูก็เลยแนะนำให้พี่อ่ะ สั่งของเผื่อวันไปก่อน
โอ้สีเหลืองเหลืองออยเลย
กางเกงคูลอตราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ลินิน 6,500 บาทค่ะเป็นงานญี่ปุ่นจ้ะ นี่ลินินอีกแล้วอาโซพาลินินแล้วไปโชว์คนเดียวเลยวันนี้ลินินไป เล่นคนเดียวไม่แย่
ค่าขนส่งเท่าไหร่คะอุดร
อุดรประมาณ200มีขนส่งธนามัยโกโรดบุญอนันต์ ขึ้นอยู่กับ
เก็บไว้ก่อน
อำเภอด้วยนะเอ้ยพี่หนูจะบอกว่ามีลูกค้าเหมาคันนะเราสามารถส่งด่วนได้เลยนะคะลินินเลย
ตัวนี้คุ้มละ
เหมาคันส่งด่วนได้เลยแบบถ้าลูกค้าแบบรีบอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช้จำนวนเยอะอ่ะหนูแนะนำให้เหมาคันไปเลยได้ 30-40 ลูกเลยนะ เหมาคันไปเลยเมื่อกี้ลินินสีเขียว
มาเลนินสู้กับนี่
สีเขียวจะพอสวยมาก อะไรอย่าง
ดู
นี่คือจะยืนแบบรอข่มฉันอย่างเดียวเลยเหรอ
The North Face
The North Face ตัวนี้ตัวเดียวคุ้มแล้วนะค่ากระสอบพี่
ยังไม่พอพี่
The North Face ตัวนี้ตัวเดียวคุ้มแล้วอะไร
ไปแล้ว
โชว์ตอนไหน
มันรอข่ม The North Face ลูกค้าใดๆแบรนด์ ถือว่าเป็นกำไร สภาพผ้า มาที่หนึ่งก่อนนี่ลินินอีกแล้วเอ้ยลินินออกดีโสดลินินอีกแล้วเล่นอีกเปล่า เล่นคนเดียว วันนี้ลินินไม่แย่ง
อ้าวเลิกเล่นแล้ว <laughs>
Ralph Lauren เห็นไหม ถ้ากางเกงขาวสีอื่นไม่ต้องกังวล
สวยมาก นี่เล่นนี่อีกแล้วเนี่ย
เล่นลินินไปคนเดียวไปเนี่ยหนูหยิบสีขาวให้พี่ดูเพราะว่าตั้งใจจะให้ดูผ้า งานขาวผ้าขาวนะสีอื่นนี่ใหม่แน่นอน
100% นี่เขียนคำว่า 100% จ้า
แม่ไม่ต้องซีเรียสเลย
สวยมากผู้รักด้วย
รับตัวรีวิว 1,700 บาทโชว์ให้ดูทุกตัว เราให้ค่าโชว์ด้วยนะ
มาอีกแล้ว
อะไรลินินเหรอ
นี่ปะ คอตตอน
สีสวยเลย ส่วนตัวหนูชอบสีดำสีพื้นสีอะไรก็ว่าหม่อมมา หม่อมมา
เฮ้ยลินินออกเยอะมากนะเนี่ย หลอดนี้ สวยเหมือนเดิมเลย
สีน้ำตาลคือสวยนะแม่เนาะ แต่สีดำ
ดูดิ ดำสวยมาก
กางเกงคู่นี้พี่คะงานบุญงานลาดงานหลวง
แควก
ไป อ่ะลูกค้าคะ
รับรีวิวค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะรับรีวิวนะพี่จ๋าดูหนูจัดโทนสีให้น้องๆจัดโทนสีให้ ฝั่งนี้คือแบบฝั่งคุมโทน แล้วก็ฝั่งสี
ชอบแบบไหน เอาแบบนั้นเลย
ชอบแบบไหนก็พูดมาเฮ้ยมันคือหลายเพลงรวมกันใช่ป่ะนี่คือฝั่งสีเนาะ
หลายเพลงรวมกัน
อันนี้คือฝั่งแบบคุมโทนลูกค้าค่ะ
มีเยอะมากมาใหม่
ลูกค้ารับรีวิวทักแชทได้เลยนะคะทักแชทได้เลยนะคะใครรับอีกแจ้งได้เลยตัวนี้เพิ่งมาเพิ่งเข้าเลยนะคะเป็นล็อตล่าสุดที่เพิ่งลงของเนาะใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะให้น้องแบ่งโทนสีมาให้แล้วสวยมากใหม่มากใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณค่ะ